ส่วนประกอบของเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนหรือ Split Type จะประกอบด้วย ชุดคอยล์เย็นหรือ Evaporator ทำหน้าที่ทำความเย็นโดยติดตั้งอยู่ภายในห้องปรับอากาศมีหลายรูปแบบด้วยกัน สำหรับห้องปรับอากาศขนาดเล็ก นิยมใช้แบบติดผนัง และแบบแขวนเพดาน ส่วนห้องปรับอากาศที่มีขนาดใหญ่ นิยมใช้แบบตั้งพื้น หรือแบบแขวนเพดาน คอยล์ร้อน หรือคอนเดนเซอร์ ทำหน้าที่ระบายความร้อนให้กับสารทำความเย็นในระบบ หรือการนำเอาอากาศที่ร้อนภายในห้องปรับอากาศออกมาทิ้งภายนอกห้อง คอยล์ร้อนจะติดตั้งอยู่ด้านนอกของห้องปรับอากาศ ส่วนประกอบของชุดคอยล์เย็นหรือ Evaporator Unit หนึ่ง แผงคอยล์เย็น มีลักษณะเป็นท่ออลูมิเนียม หรือท่อทองแดง สวมอัดอยู่ในครีบอลูมิเนียม ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนความร้อนของห้องที่ต้องการปรับอากาศ สอง มอเตอร์พัดลมคอยล์เย็น เป็นมอเตอร์เหนี่ยวนำชนิดหนึ่งเฟส ทำหน้าที่กระจายลมเย็นให้กับห้องที่ต้องการปรับอากาศ สาม ชุดควบคุมระบบปรับอากาศ โดยทั่วไปเครื่องปรับอากาศรุ่นใหม่ๆ จะใช้ชุดอิเล็กทรอนิกส์มาควบคุมระบบการทำงาน ซึ่งการควบคุมแบบอิเล็กทรอนิกส์นี้จะมีความเที่ยงตรงสูงกว่าแบบเก่าที่ใช้กลไกทางกลควบคุม สี่ อุปกรณ์ควบคุมแรงดันสารทำความเย็น หรือ Cap Tube อุปกรณ์ควบคุมสารทำความเย็นในระบบปรับอากาศ จะมีลักษณะเป็นท่อรูเข็ม ซึ่งเราเรียกว่า Cap Tube จะทำหน้าที่ลดแรงดัน และควบคุมปริมาณสารทำความเย็นก่อนเข้าคอยล์เย็น โดยในบางครั้ง Cap Tube จะติดตั้งอยู่ที่ชุดคอยล์ร้อน ซึ่งเราจะเรียกว่าแบบฉีดนอก อุปกรณ์ลดแรงดัน ทำหน้าที่ลดแรงดันและควบคุมปริมาณสารทำความเย็น ก่อนเข้าคอยล์เย็น มีหลายชนิด มีชื่อต่างกัน เช่น Cap Tube Expansion Valve เป็นต้น Cap Tube นิยมใช้ในเครื่องปรับอากาศทั่วไป ส่วน Expansion Valve จะใช้ในเครื่องทำความเย็นและเครื่องปรับอากาศในรถยนต์ ส่วนประกอบของชุดคอยล์ร้อนหรือ Condensing Unit หนึ่ง มอเตอร์คอมเพรสเซอร์ มอเตอร์คอมเพรสเซอร์จะทำหน้าที่ดูดสารทำความเย็นที่มีสถานะเป็นก๊าซหรือไอ อุณหภูมิและความดันต่ำ แล้วอัดสารทำความเย็นที่มีสถานะเป็นก๊าซนี้ให้มีอุณหภูมิและความดันสูง ส่งผ่านเข้าไปยังคอยล์ร้อนต่อไป แผงคอยล์ร้อน มีลักษณะเป็นท่ออลูมิเนียม หรือท่อทองแดง สวมอัดอยู่ในครีบอลูมิเนียม ทำหน้าที่เป็นพื้นที่สำหรับระบายความร้อนของสารทำความเย็นที่ส่งมาจากคอมเพรสเซอร์ สาม มอเตอร์พัดลมคอยล์ร้อน เป็นมอเตอร์เหนี่ยวนำหนึ่งเฟส ทำหน้าที่เป็นตัวระบายความร้อนให้กับสารทำความเย็น ที่มีสถานะเป็นก๊าซหรือไอ ให้มีสถานะเป็นของเหลว เพื่อส่งผ่านเข้าอุปกรณ์ควบคุมแรงดัน หรือ cap tube ต่อไป หลักการทำงานของวงจรการทำความเย็นแบบอัดไอมีดังนี้ เริ่มจากคอมเพรสเซอร์อัดสารทำความเย็นที่เป็นไอ เข้าสู่คอนเดนเซอร์เพื่อระบายความร้อนให้กับสารทำความเย็น โดยสารทำความเย็นที่มีสถานะเป็นไอที่ถูกคอมเพรสเซอร์อัด จะมีอุณหภูมิและความดันสูง จะถูกพัดลมเป็นตัวช่วยระบายความร้อน ทำให้สารทำความเย็นเปลี่ยนสถานะจากไอกลายเป็นของเหลวที่ยังมีแรงดันสูงอยู่ สารทำความเย็นที่ถูกระบายความร้อนแล้ว จะไหลผ่านเข้าสู่อุปกรณ์ลดแรงดัน หรือที่เราเรียกกันว่า cap tube สารทำความเย็นไหลผ่าน cap tube จะถูกฉีดให้เป็นฝอย แล้วไหลเข้าสู่ evaporator สารทำความเย็นเมื่อถูกลดแรงดัน จะเกิดการเดือดและระเหยกลายเป็นไอ ซึ่งการเดือดกลายเป็นไอของสารทำความเย็น จะต้องใช้ความร้อนมาช่วยในการเดือดระเหย โดยจะใช้ความร้อนจากบริเวณรอบๆคอยล์เย็น และความร้อนจากภายในบริเวณห้องปรับอากาศ ส่งผลทำให้อุณหภูมิภายในห้องปรับอากาศมีอุณหภูมิลดลง สารทำความเย็นที่ถูกระเหยกลายเป็นไอใน evaporator จะมีแรงดันและอุณหภูมิลดลง จะถูกดูดกลับเข้าสู่คอมเพรสเซอร์ เพื่อเริ่มกระบวนการอัดใหม่ เป็นวัฏจักรการทำความเย็น วนเวียนเช่นนี้ตลอดไป เมื่อเรารู้จักอุปกรณ์แต่ละตัวแล้ว จากภาพเป็นการนำเอาอุปกรณ์ต่อรวมเข้าด้วยกัน ซึ่งวิธีต่อนั้นขึ้นอยู่กับคู่มือในการติดตั้งของเครื่องปรับอากาศที่จะทำการติดตั้ง ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วน จะเกิดขึ้นสองส่วนคือ เกิดขึ้นที่ชุดคอยล์ร้อน และเกิดขึ้นที่ชุดคอยล์เย็น ก่อนที่จะทำการตรวจซ่อมจุดที่มีปัญหาในเครื่องปรับอากาศ